จับคู่กันมาให้แฟนคลับอิ่มตาสองคู่ชูชื่น ริววชิรวิทย์อแมนด้าชลิสา และจอบทัชพลตีตาชยานิตมาชิมความอร่อยขึ้นตาในมหกรรมอาหารอร่อยสุดยิ่งใหญ่ของช่อง สาม แจ๋วแซ่บเฟ่อร์ที่รายการผู้หญิงยกกำลังแจ๋วแซ่บพาซ่าและมาวินฟินเฟอร์เหมารวมร้านเด็ดร้านดังร้านมิชลินสตาร์ทั่วไทยพร้อมเซ็ตน้ำหอมจากละครชุดดวงใจเทวพรหมก็มีมาให้ช็อปไปฉีดกันช่ำๆถึง สิบแปด มิถุนายนนี้ที่เซ็นทรัลเวสเกตอิ่มท้องแล้วก็ชวนแฟนๆอิ่มใจกับงานละครหน้าจอกันด้วยค่ะ
โค้งสุดท้ายแล้วครับ ทุกคนต้องมาลุ้นติดตามครับว่าแต่ละคนแต่ละเรื่องมันมีปมต้องมาดูกันว่าเขาจะเคลียร์กันลงตัวยังไงนะครับผม
ก็จะรับไม้ต่อมาจากใจพิสุทธิ์ค่ะ ซึ่งละครเรื่องดุจอัปสรเนี่ยเป็นละครตลกที่มีดราม่าเล็กน้อย
ใครตลก
กี่โมงก็ไม่รู้
เขาจะออกเพลงก่อน เมื่อกี้ได้แง้มฟังนิดๆแล้วจะบอกว่าดีมากครับเหมาะกับเขาเลย
ฝากติดตามด้วยค่ะ
อยากชวนมาแจ๋วแซ่บเฟ่อร์ที่
เซ็นทรัลเวสเกตค่ะทุกคน
อาหารเยอะจริง
ยิ่งใหญ่มากถึงวันที่ สิบแปด นะคะ มากันเยอะๆเลย